ทำไมต้องเป็น Smart City ในเทศบาลเมืองบ้านฉาง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเทศบาลเมืองบ้านฉางเนี่ยได้นำต้นแบบดีๆในการ 1 ขอทุน 2 จับมือกับเอกชน 3 จับมือกับภาครัฐและหน่วยงานราชการและหน่วยงานเอกชน ร่วมมือกันในการสร้าง 5G เกิดขึ้นเมื่อนี้โชคดีครับที่สามารถทำงานได้ง่ายเนื่องจากว่าอะไรอยู่ในเขตอุตสาหกรรม EEC ซึ่ง EEC เนี่ยก็ต้องมีการใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง การเอาอินเทอร์เน็ตออกมาจากในเมืองอุตสาหกรรมเข้ามาสู่ในเมืองที่อยู่อาศัยเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ประโยชน์ของประชาชนมีมากขึ้น ประชาชนได้อะไรบ้าง 1 ได้การรักษาความปลอดภัย ตรวจสอบอาชญากร ตรวจสอบอาชญากรรม ตรวจสอบการจราจร ตรวจสอบเรื่องของระบบของอากาศได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเอาคลื่นอะไรมา เอาสิ่งเหล่านี้เอาคลื่น 26 กิกะเฮิรตซ์ที่ทาง NT หรือทาง TOT เดิมเนี่ยได้ประมูลเอาไว้ ซึ่งคลื่นนี้ไม่ได้ไกลหรอกครับ แต่สามารถที่จะรับส่งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้ ดังนั้นคลื่นดังกล่าวเนี่ยจะต้องตั้งเสา smart pole ให้อยู่ใกล้ๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเบื้องต้นในวินาทีนี้ตั้ง 5 เสา แต่การยิงสัญญาณ 5G ผ่าน 26 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยค่อนข้างยิงได้ลักษณะของจำกัด ดังนั้นจะต้องมีการใช้สายไฟเบอร์เข้ามาช่วย แต่โปรเจกต์นี้เนี่ยจะเดินทางไปถึงระดับไหน โปรเจกต์นี้จะเดินทางไปถึง 160 เสาสถานี ซึ่ง 160 เสาสถานีเนี่ยทาง NT ระบุได้ว่า จะมีการร่วมมือกันกับทางภาครัฐและเอกชนเกิดขึ้น โครงการนี้เป็นโปรเจกต์ยังไงบ้างครับ โปรเจกต์ในการลงทุนสำหรับโครงข่ายดังกล่าวเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนครับผมก็คือ 1 เทศบาลเมืองบ้านฉางจะลงทุน 30% บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ NT จะลงทุน 30% และกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจะลงทุน 40% การลงทุนลักษณะนี้เนี่ยเอกชนอย่าง AIS และ True สามารถที่จะมายืมเสาในการปล่อยสัญญาณ millimeter wave ได้อีกด้วย ย้ำนะครับว่าการลงทุนเสาพวกนี้เนี่ย เอาไปต่อยอดอย่างอื่นได้ เอาละแล้วเสาเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เสาเนี่ยครับผมต้นแบบที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือว่าข้อที่ 1 คือด้านบนเสาเป็นอะไร ด้านบนเสาเป็นลักษณะของระบบไฟฟ้าอัจฉริยะ ถัดมาครับผมก็จะเป็นเรื่องของกลมๆนะครับ กลมๆเนี่ยก็จะเป็นพลังงานหมุนเวียนจากพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ ถัดมาอีกอันนึงคือกล่องรับสัญญาณภาค 26 กิกะเฮิรตซ์หรือเป็นระบบ 5G ของทาง NT ถัดมาครับจะเป็นเสาลักษณะของ 4 เสา ตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบ Wi-Fi ซึ่งผมได้ลองทดลองทดสอบแล้วครับผมก็ให้ความเร็วที่พอใช้งานได้อยู่ แล้วก็ส่วนกล้องวงจรปิดก็มีครับผมสามารถตรวจสอบกล้องวงจรปิดได้จากมุมสูง ถัดมาครับก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิแบบเรียลไทม์ รวมไปถึงการตรวจวัดค่าฝุ่นอีกด้วย ถัดมาครับจะเป็นป้ายโฆษณาครับผม แล้วก็เป็นกล้องวงจรปิดสัญญาณต่ำครับ แล้วก็ถัดมาอันสุดท้ายคือปุ่มรับสัญญาณวิดีโอคอล SOS เพื่อจะได้มีการแจ้งรับแจ้งเหตุเกิดขึ้น Smart Home ในที่นี้เนี่ยสามารถตรวจจับอะไรได้บ้าง 1 ตรวจสอบอาชญากรอาชญากรรม ถ้าเวลาซูมเข้าไปจะมีระบบ AI ในการตรวจสอบสิ่งดังกล่าว 2 ตรวจสอบเหตุการณ์จราจรเกิดขึ้นหรือการชนเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถบันทึกและสามารถที่จะส่งทอดสัญญาณไปยัง center ณบริเวณตรงเทศบาลครับ ซึ่งบริเวณตรงเทศบาลเนี่ยสามารถตรวจสอบได้หมดเลยผ่านจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ และต่อไปเนี่ยเมื่อมีการติดตั้งครบ 160 สถานีเนี่ยก็จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนเพิ่มมากขึ้นเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าสามารถที่จะภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยสามารถที่จะดูซิว่าคนภายในจังหวัดเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้อยู่ในเรื่องของการข้อของกฎหมาย ในขั้นตอนถัดไป เอาละครับผม เราลองมาชมกันครับว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยว่ายังไงบ้างกับอุปกรณ์ Smart Home 5G ที่ได้เกิดขึ้นแล้วที่เทศบาลเมืองบ้านฉางครับ
ข้อมูลเข้ามาที่ center นี้ได้ไปกดที่เสาหรือไปดูเสาเนี่ยพอกดเสาแล้วก็จะเห็นหน้าเราไอ้คนทางนี้ก็จะเห็นหน้าเราคนแจ้งเสร็จก็สามารถพูดโต้ตอบได้เลยเราก็จะเห็นหน้าไอ้คนอยู่ทางนี้เหมือนกันก็พูดโต้ตอบได้เลยเก็บข้อมูลได้เลยรายงานได้เลยนะครับ เพราะระบบพวกนี้ถึงได้บอกว่ามัน5เสาเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง แต่ว่าถึงมันจะมี160เสาเนี่ยไอ้ห้องก็ห้องเท่าเดิม นะครับห้องแบบนี้ระบบแบบนี้เพียงแต่มีข้อมูลใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เราทำ5เสาเป็นจุดเริ่มต้นเสร็จแล้วก็ทำระบบ แล้วก็ทำระบบข้อมูลทิ้งการเก็บข้อมูลทิ้งเอาไว้ถ้าตรงนี้ทำได้ก็ ที่ระยองอาจจะใช้500ต้นสมมติ500ต้นระบบนี้เหมือนกันระบบข้อมูลก็เหมือนกันยกไปเลย นะครับไปติดเสาเท่านั้นเอง นะครับ ก็ทาง NT เป็นคนช่วยนะครับ วันนี้อ้าง NT เยอะหน่อยแล้วก็เป็นเจ้าภาพ
โมเดลที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นโมเดลในพื้นที่เป้าหมายของเรานะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเมืองใหม่ เมืองใหม่ก็คือในส่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นในโมเดล3มิติตรงส่วนนี้ ส่วนที่เป็น ที่ไม่ใช่3มิติก็คือเมืองรอบนอกก็คือเมืองเดิมที่มีอยู่แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้เราอยู่
ณตอนนี้ครับเราอยู่ตรงจุดนี้ครับจุดที่1นะครับ เป็นเทศบาลตำบลบ้านฉางครับ
แล้วตรงนี้คือ
ทีนี้
อ่าวอะไรนะอ่าวพลัง
ตรงนี้คืออ่าวไทยครับ
อ่าวไทย
อ่าวไทยครับตรงนี้หาดพยูน
เป็นทะเล นี่หาดพลัง
และมีหาดน้ำริทีนี้สองหาดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอบ้านฉางครับสองหาดเลยนะครับ เสาที่เราตั้งไว้ 5 จุดแรกเนี่ยหนึ่งนะครับบริการในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ชุมชนเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีก 5 ต้นที่จะติดตั้งเพิ่มเติมในอีก 3 เดือนถัดไปนี้นะครับ ก็จะเป็นรอบเมืองใหม่ Smart City ของบ้านฉางที่จะเกิดขึ้น ด้านทิศตะวันออกนะครับ ข้ามถนนเส้นนั้นไปนะครับ ก็คือนิคมอุตสาหกรรมเอเชีย อันนี้เองนะครับในภาคของอุตสาหกรรมเอเชียก็จะได้ประโยชน์จาก ตัว Smart Pole และก็เทคโนโลยีของ 5G ด้วยนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นการเชื่อมต่อของสนามบินอุตภเปานะครับ ตรงส่วนนี้เมืองการบินก็จะเกิดขึ้น
คือเขาต้องเป็นคนชี้จุด ว่าจะติดสี่แยกไหน สี่แยกไหนจะมีปัญหาเยอะชุมชนต้องการเนี่ยต้องให้เขาเป็นคนชี้จุดนะครับเขาก็ไปชี้มาแล้วเนี่ยประมาณสัก160จุดที่ต้องติดเพิ่ม
ใช่ครับ คือในการสำรวจนะครับ เราได้ สำรวจจากความหนาแน่นของประชากรครับนาย ใช้ความหนาแน่นของประชากรใช้จุดที่มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ หรือจุดที่ต้องการเฝ้าระวัง
อ่า อ่า
ใช้จุดที่ต้องการให้บริการกับนักท่องเที่ยวหรือประชาชนในพื้นที่นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อ่า
นะครับ
ทีนี้ไอ้ smart pole ของอยู่เนี่ย สัญญาณ 5G ปกติที่เข้ามา AIS True อะไรพวกนี้มันไปเกาะอยู่บนเสาของ NT ใช่ป่ะหรือว่าเป็นเฉพาะของ เป็น infrastructure sharing ได้ใช่ไหมเป็น
ใช่ การแชร์
จะได้ไม่ต้องติดทั้ง AIS dtac True มารวมกันไปเป็น
อ่า นะครับ
NT อ่ะ
คุณณัฐวุฒิตอบ
พี่น็อ ตคุยเรื่องของการเชื่อมโยงของ
ตอนแรกเรา
อ่า
ก็คิดว่าเราก็อยากจะ provide เรื่องของ infrastructure ที่
อืม
operator รายอื่นสามารถมาแชร์ร่วมกันได้
อ่า อ่า
เพราะว่าไม่งั้นมันจะเสาเต็มไปหมดซึ่งมันไม่คุ้มค่าเลยนะครับ
ใช่
แล้วทาง NT เองก็มองว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นภาครัฐที่เป็นคนดำเนินการในเรื่องของ infrastructure นะครับ
อืม อืม ตอนนี้ในพื้นที่นี้มันมีเสา AIS เสาอะไรที่ใช้ประโยชน์
มีครับมีครับ
มีใช่ไหม คือเราตกลงกับทางสตช คณะกรรมการ 5G เนี่ยบอกว่าในพื้นที่ EEC เนี่ยเริ่มต้นจากพื้นที่บ้านฉางเนี่ยเราจะใช้วิธีแชร์เสาร่วมกัน นะครับคือตรงไหนที่ AIS True เขามีอยู่แล้วคนอื่นก็ไปแชร์ตรงไหนที่ไม่มีอย่างส่วนใหญ่ที่บ้านฉางเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนมาใช้เช่าใช้เสาของ NT แล้วทุกคนก็ไม่ต้องลงทุนเสาเพราะเสามันแพงใช่ไหมมาใช้ก่อนแล้วก็จ่ายค่าเช่า NT ไปใช่ไหมมันก็จะมีในอนาคตเนี่ยมันจะมีกริดบ้างที่แต่ละคนจะต้องมาทำรายละเอียดนี่ก็ว่ากันไปก็แชร์เสาเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ประหยัดต้นทุนได้ต้องเรียนทางคุณปรเมศไว้ว่าถ้าเขาจะติดเสาเพิ่มเติมเนี่ยจำเป็นจะต้องเปิดโอกาสให้เขาใช้พื้นที่ ของรัฐ นะครับให้เขาเอาเสาไปก่อนได้ไม่เขาต้องไปเช่าเสาความเป็นพื้นที่ติดเสาพอไปเช่ามันก็แพงแพงมันก็ค่าใช้มันก็แพง ก็เลยบอกว่าถ้ามีโรงพยาบาลอยู่มีตำรวจมีอะไรอยู่มีป้ายรถเมล์ก็ให้เขาเอาเสาไปเกาะบนนั้นได้นะครับก็คือช่วยกันออกแบบอันนี้เป็นกระบวนการที่เราทำงานทั้ง EEC จะเป็นแบบ